วิทย์ดีเด็ด สวัสดีครับคุณผู้ฟังครับต้อนรับคุณผู้ฟังทุกท่านเข้าสู่รายการวิทย์ดีเด็ดครับพบกันเป็นประจำอัปเดตกันสัปดาห์ละสองตอนเลยนะครับทุกวันพุธและพฤหัสบดีผ่านทาง YouTube ของ RMUTP Live กับผมกระจรศักดิ์บำรุงสิมั่นจากคณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนครครับมาเจอกันแบบนี้นะมาได้ยินเสียงแบบนี้ก็มีเรื่องราวนะครับเด็ดเด็ดดีดีกันทั้งนั้นนะในแวดวงของวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีนวัตกรรมนะบางทีมีเรื่องของสิ่งแวดล้อมนะครับวิทยาศาสตร์สิ่งแวดล้อมเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยบ้างนะอยู่ในรายการนี้วิทย์ดีเด็ดครับถ้าคุณผู้ฟังไม่อยากพลาดรายการโปรดรายการเด็ดๆของทาง RMUTP Live นะครับอย่าลืมเลยนะเข้ามาที่ YouTube ของ RMUTP Live เข้ามาแล้วเนี่ยอย่าลืมกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดรายการโปรดรายการเด็ดๆของทาง RMUTP Live แห่งนี้ครับวิทย์ดีเด็ดวันนี้วิทย์หน้าหนึ่งครับคุณผู้ฟังเรื่องราวของการปลุกพลังนวัตกรนะเดี๋ยวนี้เรื่องราวของนวัตกรรมนะครับเป็นเรื่องที่สำคัญอย่างยิ่งใครคิดนวัตกรรมใหม่ๆขึ้นมาได้นี่ก็ถือว่าเป็นเอ่อเป็นความดังระดับ Talk of the Town เลยก็จะมีหลายภาคส่วนครับคุณผู้ฟังที่มีการส่งเสริมปลุกพลังความเป็นนวัตกรขึ้นมานะครับอย่างเช่นที่จะนำเสนอกันในช่วงวิทย์หน้าหนึ่งก็เป็นการ ปลุกพลังนวัตกรสร้างชุมชนยกระดับคุณภาพชีวิตสู่เอ่อสู่ความมั่นคง มั่งคั่งแล้วก็ยั่งยืนเรื่องราวนี้นะครับรายละเอียดจะเป็นเช่นไรเดี๋ยวมาติดตามกันในช่วงของวิทย์หน้าหนึ่งกันนะครับส่วนช่วงวิทย์ทั่วไทยนะครับเรื่องราวจากกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมนะครับจับมือกับจังหวัดนครราชสีมาครับจัดอบรมการใช้งานระบบ e-Office ภายใต้งานบริการคลาวด์กลางภาครัฐหรือ จี ดี ซี ซี ครับให้กับหน่วยงานที่มีความพร้อมในการใช้งานในจังหวัดนครราชสีมานะเดี๋ยวนี้ต้องว่าหลายหน่วยงานนะครับเริ่มให้ความสำคัญในเรื่องของการเข้าถึงเทคโนโลยีกันมากขึ้นนะเข้าถึงระบบ เอ ไอ กันมากขึ้นนะระบบโครงระบบคลาวด์เลยเนี่ยนะครับนะที่นครราชสีมาหรือที่โคราชก็ให้ความสำคัญไม่แพ้กันเดี๋ยวมาติดตามกันในช่วงของวิทย์ทั่วไทยกันนะครับส่วนช่วงวิทย์สถานโลกครับมีเรื่องราวจากดินนะเป็นเรื่องราวจากดินเนี่ยดินจากแก้วรีไซเคิลครับนวัตกรรมวัสดุปลูกพืชมิติใหม่เพื่อการเกษตรแบบยั่งยืนเอ๊ะเขาจะทำกันยังไงเนาะเอาดินนะมาจากแก้วรีไซเคิลได้ยังไงนะมันต้องมีวิธีการเดี๋ยวมาติดตามกันในช่วงของวิทย์สถานโลกกันช่วงนี้ไปกันก่อนกับวิทย์หน้าหนึ่งครับ ช่วง วิทย์หน้าหนึ่ง วิทย์หน้าหนึ่งครับในรายการวิทย์ดีเด็ดครับพบกันเป็นประจำอัปเดตกันสัปดาห์ละสองตอนทุกวันพุธและพฤหัสบดีทาง YouTube ของ RMUTP Live กับผมกจรศักดิ์บำรุงสิมั่นครับสำหรับวิทย์หน้าหนึ่งในวันนี้ครับเป็นเรื่องราวของการปลุกพลังความคิดนะปลุกพลังแห่งความเป็นนวัตกรขึ้นมานะครับก็เรียกว่าปลุกนะจิตวิญญาณการเป็นนวัตกรให้ตื่นขึ้นมา <laughs> นะอย่างอาจารย์ท่านหนึ่งนะอ่ะพูดถึงว่าการปลุกพลังนวัตกรสร้างชุมชนเดี๋ยวนี้นะหลายต่อหลายหน่วยงานให้ความสำคัญนะครับเพราะว่าอะไรเพราะถ้าเกิดนวัตกรรมขึ้นมานะครับแล้วมันดังมันปังขึ้นมาเนี่ยนะถือว่าเป็นอย่างที่เกริ่นไว้ต้นรายการว่านะมันก็จะกลายเป็นความดังระดับ Talk of the Town นะความดังระดับประเทศความดังระดับนะทวีประดับโลกอะไรก็ว่าไปนะแต่ว่าใครคิดได้ก่อนเนี่ยรับรองได้เปรียบแล้วก็นะมีพื้นที่ที่จะนะเฉิดฉายนะครับให้ ชื่อเสียงเด่นดังขจรกระจายไปนะครับนะตรงนี้เช่นกันครับก็เลย นะหน่วยงานนะครับที่จะนำเสนอกันตรงนี้เป็นหน่วยงานที่จะมาปลุกพลังนวัตกรสร้างชุมชนนะครับยกระดับคุณภาพชีวิตสู่ความมั่นคงมั่งคั่งยั่งยืนด้วยนะครับซึ่งตรงนี้ครับทางหน่วยบริหารและจัดการทุนด้านการพัฒนาระดับพื้นที่หรือบพท.ครับสร้างแพลตฟอร์มศักยภาพสูงขับเคลื่อนโครงการชุมชนนวัตกรรมแห่งความรู้เติมพลังนวัตกรมุ่งสร้างชุมชนนวัตกรรมยกระดับคุณภาพชีวิตให้ชุมชนพึ่งพาตัวเองได้อย่างยั่งยืนครับรองศาสตราจารย์ดอกเตอร์ปัทมาวดีโภชนุกูลครับผู้อำนวยการสำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมหรือสกสวนะครับบอกว่ากิจกรรมการประกวดและนิทรรศการชุมชนนวัตกรรมแห่งการเรียนรู้ซึ่งหน่วยบริหารและจัดการทุนด้านการพัฒนาระดับพื้นที่หรือบพท.และโครงการวิจัยชุดประสานงานและบริหารจัดการงานวิจัยสู่การใช้ประโยชน์ด้วยการสร้างแพลตฟอร์มที่มีศักยภาพสูงสำหรับขับเคลื่อนโครงการชุมชนนวัตกรรมแห่งการเรียนรู้ร่วมกันจัดขึ้นเป็นครั้งที่สองภายใต้แนวคิดเสริมพลังนวัตกรด้วยนวัตกรรมเด่นสู่ชุมชนแห่งการเรียนรู้ที่ยั่งยืนนับเป็นกิจกรรมที่มีความสำคัญในการสนับสนุนให้บพท.ครับตอบโจทย์เป้าหมายตัวชี้วัดผลสัมฤทธิ์สำหรับเศรษฐกิจฐานรากและชุมชนนวัตกรรมโดยมีเป้าหมายเพื่อพัฒนาชุมชนอย่างมีส่วนร่วมโดยกลไกการพัฒนาพื้นที่ระดับตำบลนะครับแล้วก็สร้างตัวแบบการเรียนรู้และนวัตกรรมของชุมชนผ่านการสร้างนวัตกรชาวบ้านในชุมชนเกิดการกระตุ้นให้เกิดความตระหนักในคุณค่าความสำคัญของงานวิจัยและการพัฒนากรอบการวิจัยเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพและศักยภาพการพัฒนาชุมชนอย่างยั่งยืนด้วยกลไกกระบวนการทำงานแบบมีส่วนร่วมกับผู้มีส่วนได้ส่วนเสียกลไกการพัฒนาพื้นที่หรือชุมชนซึ่งจะส่งผลดีต่อการยกระดับคุณภาพชีวิตเศรษฐกิจสิ่งแวดล้อมและทำให้ชุมชนพึ่งพาตัวเองได้อย่างยั่งยืน นะครับตรงนี้นะก็บอกว่าการจัดกิจกรรมในครั้งนี้นอกจากการปฏิบัติการแบบมีส่วนร่วมระหว่างนักวิจัยชุมชนและภาครัฐการสร้างฐานข้อมูลองค์ความรู้เทคโนโลยีและนวัตกรรมพร้อมใช้แล้วนั้นยังส่งเสริมการบูรณาการแผนปฏิบัติการด้านวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมหรือววนนะครับเชิงพื้นที่ที่สอดคล้องกับการพัฒนาเศรษฐกิจเชิงพื้นที่อย่างเป็นรูปธรรมขณะเดียวกันครับก็เป็นการให้คุณค่าและความสำคัญแก่ผู้ที่ทำงานเพื่อพื้นที่นะทำงานรับใช้สังคมไม่ว่าจะเป็นภาควิชาการก็คืออาจารย์นักวิจัยบุคลากรของมหาวิทยาลัยนะภาคชุมชนทั้งประชาวบ้านผู้นำชุมชนหรือนวัตกรชาวบ้านด้วยนะครับทางด้านดร.กิตติสัจจาวัฒนาผู้อำนวยการหน่วยบริหารและจัดการทุนด้านการพัฒนาระดับพื้นที่หรือบพท.กระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมหรืออวนะครับภายใต้การสนับสนุนงบประมาณจากกองทุนส่งเสริมวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมหรือววนนั่นเองนะบอกว่ากิจกรรมดังกล่าวนะครับมุ่งผลักดันให้เกิดการเผยแพร่ผลงานวิจัยนวัตกรรมและเทคโนโลยีพร้อมใช้สู่สาธารณชนในวงกว้างเพื่อสร้างแรงจูงใจให้เห็นถึงความสำคัญของการวิจัยและพัฒนาแล้วนำผลงานวิจัยไปประยุกต์ใช้ประโยชน์นะครับในการเพิ่มประสิทธิภาพและศักยภาพการพัฒนาชุมชนอย่างยั่งยืนคู่ขนานไปกับการเชิดชูเกียรติแก่นักวิจัยและนวัตกรเพื่อส่งเสริมความภาคภูมิใจในการทุ่มเททำงานพัฒนาพื้นที่ชุมชนนะและหรือท้องถิ่นครับทางด้านรองศาสตราจารย์ดอกเตอร์วารุณีอริยวิริยนันท์หัวหน้าโครงการชุดประสานงานและบริหารจัดการงานวิจัยสู่การใช้ประโยชน์ด้วยการสร้างแพลตฟอร์มที่มีศักยภาพสูงสำหรับขับเคลื่อนโครงการชุมชนนวัตกรรมแห่งการเรียนรู้มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีก็บอกว่างานที่จัดขึ้นเนี้ยมีการจัดแสดงนิทรรศการผลงานวิจัยชุมชนนวัตกรรมเทคโนโลยีพร้อมใช้และนวัตกรชุมชนมากกว่าหนึ่งร้อยผลงานนะและชุดความรู้จากโครงการวิจัยจำนวนสามสิบสี่ชุดรวมทั้งการออกร้านของร้านค้าชุมชนนวัตกรรมซึ่งกระบวนการสร้างการเรียนรู้ด้วยกระบวนการมีส่วนร่วมจะช่วยให้ชุมชนสามารถพัฒนาคุณภาพชีวิตสมาชิกในชุมชนได้อย่างเป็นรูปธรรมและยั่งยืนครับรวมถึงมีขีดความสามารถในการรับมือกับความเสี่ยงและความผันผวนทั้งในสภาวะปกติและสภาวะวิกฤตนะครับรวมทั้งสามารถฟื้นตัวได้เร็วเมื่อเกิดปัญหานั่นเองที่ผ่านมาครับปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับโดยหน่วยบริหารและจัดการทุนด้านการพัฒนาระดับพื้นที่หรือบพท.นี่เองนะได้ ดำเนินการแผนงานวิจัยชุมชนนวัตกรรมแห่งการเรียนรู้โดยมีเป้าหมายเพื่อพัฒนาชุมชนนวัตกรรมที่มีความสามารถในการพัฒนาพึ่งตนเองและจัดการตนเองโดยการสร้างและพัฒนานวัตกรชุมชนมีทักษะการจัดการความรู้เรียนรู้และรับปรับใช้นวัตกรรมสามารถนำความรู้และนวัตกรรมพร้อมใช้ไปใช้ในการจัดการปัญหาในชุมชนหรือสร้างโอกาสและหรือศักยภาพใหม่นะในพื้นที่ยกระดับคุณภาพชีวิตของคนในชุมชนผ่านแพลตฟอร์มการเรียนรู้ครับผลการดำเนินงานในระยะที่ผ่านมาได้สนับสนุนทุนวิจัยให้กับสถาบันมหาวิทยาลัยหน่วยงานเนี่ยจำนวน ยี่สิบเจ็ด สถาบันเกิดชุมชนนวัตกรรม เก้าร้อยห้าสิบสี่ ชุมชน นะชุมชนหรือว่าตำบลนะครับในพื้นที่ สี่สิบสี่ จังหวัดสร้างนวัตกรชุมชนจำนวน หนึ่งหมื่นเก้าสิบสาม คนนะแล้วก็เทคโนโลยีและนวัตกรรมพร้อมใช้รวมทั้งนวัตกรรมกระบวนการเพื่อแก้ไขปัญหาที่สำคัญของชุมชนทั้งสิ้น หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบแปด นวัตกรรมที่ใช้ยกระดับอัตราการเติบโตของมูลค่าเศรษฐกิจฐานรากและมูลค่าสินค้าผลิตภัณฑ์ชุมชนเพิ่มขึ้นร้อยละสิบถึงยี่สิบอีกทั้งยังเกิดการนำนวัตกรรมเข้าสู่การทำแผนพัฒนาตำบลและหรือท้องถิ่นนะครับแล้วก็เกิดการสร้างระบบข้อมูลนะเทคโนโลยี and Innovation Library นะของประเทศอีกด้วยครับนี่คือเรื่องราวที่น่าสนใจก็ต้องว่าอย่างที่เกริ่นไว้ต้นรายการแหละนะครับว่า นะเดี๋ยวนี้ก็จะมีหลากหลายหน่วยงานหลากหลายแพลตฟอร์มหลายองค์กรนะเดี๋ยวนี้เนี่ยก็จะมีเรื่องของการปั้นเนาะการปั้นการสร้างนวัตกรนะเพื่อที่จะนะส่งเสริมให้เกิดนวัตกรรมใหม่ๆขึ้นมานะครับก็ต้องอย่างที่บอกว่าใครสร้างนวัตกรรมได้ก่อนเนี่ยก็จะมีโอกาสที่จะได้เปรียบนะมีความได้เปรียบแล้วก็เป็นผู้นำแห่งนวัตกรรมที่ได้สร้างขึ้นมานั้นๆนะครับใครสร้างช้านี้ก็อาจจะเสียเปรียบไปนะหรือว่าถ้าสร้างช้าอาจจะต้องคิดต่อแล้วล่ะว่าเอ๊ะที่ที่มีอยู่เนี่ยอาจจะต้องเพิ่มเติมอะไรอาจจะต้องพัฒนาอะไรนะครับก็นะสามารถที่จะนำไปต่อยอดได้นะครับช่วงเรื่องราวทุกวันนี้เนี่ยเรื่องราวของนวัตกรรมเนี่ยตอนนี้แข่งขันกันไม่ใช่แค่เฉพาะในไทยเท่านั้นนะคุณผู้ฟังบางทีนะเราอาจจะต้องไปแข่งกับระดับทวีปนะอย่างไทยเราก็ต้องอาจจะต้องไปแข่งกับระดับเอเชียระดับอาเซียนนะครับบางทีอาจจะไปแข่งระดับข้ามทวีปก็มีนะไปแข่งระดับโลกเลยก็มีนะครับนะก็ต้องเขาเรียกว่าเป็นการแข่งขันความคิดว่าเอ๊ะนวัตกรรมของใครจะมาก่อนมาทีหลังใครมาก่อนนี้ได้เปรียบแน่นอนนะครับได้เปรียบแล้วก็มีพื้นที่ในการนะแสดงออกเลยล่ะนะครับใครที่มาช้าอาจต้องคิดต่อแล้วล่ะว่าเอ๊ะนะที่มีก่อนหน้านั้นอาจจะสามารถพัฒนาอะไรต่อไปได้อีกนะครับมันสามารถคิดไปได้เรื่อยๆนะครับในทักษะความเป็นนวัตกรนั่นเองนะครับเดี๋ยวนี้ นะอย่างที่บอกว่าหลายหน่วยงานนะให้ความสำคัญในเรื่องของการสร้างนวัตกรนะเพื่อที่จะ ไปคิดค้นนวัตกรรมนะเพื่อเป็นนะครับนวัตกรรมเพื่อเป็นเขาเรียกว่าอุปกรณ์สิ่งประดิษฐ์ใหม่ๆขึ้นมาเพื่อนะครับประโยชน์ในการดำรงชีวิตนะแล้วก็นะผลพลอยได้ก็คืออาจจะเป็นชื่อเสียงเป็นการสร้างชื่อเสียงให้กับนะระดับประเทศนะอย่างไทยเราก็ระดับประเทศไทยเนี่ยแหละนะหรือไม่ก็ระดับอาเซียนระดับเอเชียนะครับแล้วก็อาจจะเป็นระดับโลกเลยก็เป็นไปได้นะครับฉะนั้นแล้วรายการวิทย์ดีเด็ดนะครับก็ขอเป็นกำลังใจอย่างยิ่งให้กับนวัตกรนะที่มีอยู่แล้วแล้วก็นะว่าที่นวัตกรคนใหม่ๆรุ่นใหม่ๆนะครับเพื่อที่จะส่งเสริมแล้วก็สร้างนวัตกรรมเพื่อไปแข่งขันกับระดับก็เรียกว่าระดับโลกเลยน่าจะดีกว่าเนาะนะระดับใหญ่ๆเลยเขาเรียกว่าระดับโลกเลยนะครับขอเป็นกำลังใจให้กับทุกภาคส่วนตรงนี้ด้วยนะครับนี่คือเรื่องราวของวิทย์หน้าหนึ่งครับเรื่องราวของการปลุกพลังนวัตกรสร้างชุมชนยกระดับคุณภาพชีวิตสู่ความมั่นคงมั่งคั่งและยั่งยืนนะครับนี่คือวิทย์หน้าหนึ่งนะครับช่วงหน้าวิทย์ทั่วไทยครับเรื่องราวของนะกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมครับจับมือจังหวัดนะจับมือกับจังหวัดนครราชสีมาจัดอบรมการใช้งานระบบ e-Office ภายใต้งานบริการคลาวด์กลางภาครัฐหรือ จี ดี ซี ซี ให้กับหน่วยงานที่มีความพร้อมในการใช้งานในจังหวัดนครราชสีมา รายละเอียดจะเป็นเช่นไรมาฟังต่อกับวิทย์ทั่วไทยกันครับ ช่วง วิทย์ทั่วไทย วิทย์ทั่วไทยครับในรายการวิทย์ดีเด็ดครับพบกันเป็นประจำอัปเดตกันสัปดาห์ละสองตอนทุกวันพุธและพฤหัสบดีผ่านทาง YouTube ของ RMUTP Live กับผมกจรศักดิ์บำรุงสิมมั่นครับสำหรับคุณผู้ฟังที่มีข้อติชมรายการมีคำแนะนำหรืออยากให้นำเสนออะไรเนี่ยบอกกันเข้ามาได้เลยนะครับมีหลากหลายช่องทางในการติดต่อสื่อสารมายัง YouTube RMUTP Live แห่งนี้ได้นะครับหลากหลายช่องทางเลยไม่ว่าจะเป็นทั้งทางนะ Facebook Fanpage พิมพ์คำว่า RMUTP Live นะแล้วก็ Inbox ทักแชทกับทางทีมงานเจ้าหน้าที่ได้เลยหรืออีกหนึ่งช่องทางครับคุณผู้ฟังฟังคลิปเสียงอยู่ตอนนี้ใต้คลิปเสียงครับจะมีช่องคอมเมนต์คุณผู้ฟังก็สามารถที่จะพิมพ์คอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับไม่ว่าจะติชมแนะนำอยากนำเสนออะไรเนี่ยบอกกันเข้ามาได้เลยสะดวกช่องไหนไหนก็เลือกสักช่องทางหนึ่งครับที่สำคัญเลยคุณผู้ฟังฟังรายการวิทย์ดีเด็ดแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะเพื่อเพิ่มยอดวิวให้กับทางรายการแล้วก็ทาง YouTube RMUTP Live แห่งนี้ครับสำหรับเรื่องราวของวิทย์ทั่วไทยวันนี้เป็นเรื่องราวของกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมจับมือกับจังหวัดนครราชสีมาครับจัดอบรมการใช้งาน ระบบ e-Office ภายใต้งานบริการคลาวด์กลางภาครัฐ หรือ จี ดี ซี ซี ให้กับหน่วยงานที่มีความพร้อมในการใช้งานในจังหวัดนครราชสีมาครับ เมื่อวันที่ สิบเอ็ด กันยายนที่ผ่านมาครับ สัปดาห์ที่ผ่านมานี่เองนะ นางสาวพิยดาสุดกังวานครับ ที่ปรึกษาด้านการสื่อสารกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม เปิดโครงการอบรมเชิงปฏิบัติการแนะนำการใช้งานระบบ e-Office ภายใต้งานบริการคลาวด์กลางภาครัฐหรือ จี ดี ซี ซี ให้กับหน่วยงานที่มีความพร้อมในการใช้งานในจังหวัดนครราชสีมา โดยมีบุคลากรหน่วยงานภาครัฐ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น และบุคลากรสำนักงานสถิติจังหวัดนครราชสีมาเข้าอบรม ณ โรงแรม เซ็นเตอร์พอยต์ เทอร์มินอล ยี่สิบเอ็ด โคราช จังหวัดนครราชสีมา ทั้งนี้เพื่อให้ผู้เข้าอบรมมีความรู้ความเข้าใจเรื่องการดำเนินงาน และให้บริการรูปแบบดิจิทัลของหน่วยงานภาครัฐ รวมถึงการปฏิบัติราชการรูปแบบไร้กระดาษนะครับ Paperless นั่นเอง ผ่านการใช้งานระบบ e-Office ภายใต้งานบริการคลาวด์กลางภาครัฐ หรือ จี ดี ซี ซี ครับ ที่ปรึกษาด้านการสื่อสารกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมนะครับ ก็บอกว่ากระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมเนี่ยนะได้มีนโยบายขับเคลื่อนการใช้งานดิจิทัลในส่วนภูมิภาค เพื่อให้ส่วนราชการในภูมิภาคและประชาชนสามารถตระหนักถึงประโยชน์จากดิจิทัล โดยการนำมาใช้ เอ่อ นำมาประยุกต์ใช้นะครับในชีวิตประจำวัน เพื่อยกระดับคุณภาพชีวิต รวมถึงการพัฒนาระบบการให้บริการของภาครัฐ เพื่อให้ประชาชนสามารถเข้าถึงได้สะดวกยิ่งขึ้นนะ โดยปัจจุบันภาครัฐได้ปรับการให้บริการเป็นแบบผ่านช่องทางดิจิทัลอย่างแพร่หลายเพื่อมุ่งสู่การเป็นรัฐบาลดิจิทัล อันเป็นการส่งเสริมการลดความเหลื่อมล้ำ ลดค่าใช้จ่ายและเพิ่มประสิทธิภาพให้ เอ่อ การให้บริการประชาชนนะครับ โดยการขับเคลื่อนระบบราชการสู่การดำเนินงานรูปแบบไร้กระดาษนะ paperless เนี่ยนะ ด้วยระบบเอกสารอิเล็กทรอนิกส์ e-document นะ ประกอบกับรัฐบาลมีนโยบายการใช้คลาวด์เป็นหลักนะครับ Cloud First Policy นะครับ ซึ่งในปัจจุบันกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมนะครับ ได้มีการให้บริการคลาวด์กลางภาครัฐ หรือ จี ดี ซี ซี และได้มีการพัฒนาระบบ e-Office ภายใต้ จี ดี ซี ซี เพื่อให้สามารถเชื่อมโยงกระบวนงานนะภายในของเอ่อของหน่วยงานต่างๆนะครับ บนแพลตฟอร์มเดียว ซึ่งเป็นการเพิ่มประสิทธิภาพในการบริหารจัดการข้อมูลและการทำงานร่วมกัน นอกจากนี้ครับ กระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมได้ลงนามบันทึกความตกลงนะ บันทึกข้อตกลงเนี่ยแหละความร่วมมือ การขับเคลื่อนการพัฒนาดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมในจังหวัดนครราชสีมาระหว่างกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมกับจังหวัดนครราชสีมาเมื่อวันที่หนึ่งกรกฎาคมที่ผ่านมาครับโดยมีวัตถุประสงค์เพื่อร่วมกันขับเคลื่อนให้จังหวัดนครราชสีมาเนี่ยเป็นจังหวัดต้นแบบในการขับเคลื่อนภารกิจด้านดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมซึ่งมีขอบเขตของความร่วมมือในการนำระบบเอกสารอิเล็กทรอนิกส์มาสนับสนุนให้มีการใช้งานระบบเอกสารอิเล็กทรอนิกส์ในจังหวัดนครราชสีมาและให้คำแนะนำในการนำเทคโนโลยีที่จำเป็นสำหรับการใช้ระบบเอกสารอิเล็กทรอนิกส์ในหน่วยงานภาครัฐและเอกชนโดยมีเป้าหมายเพื่อลดการใช้กระดาษเพิ่มความรวดเร็วในการดำเนินการและเพิ่มความโปร่งใสในการดำเนินงานโดยเฉพาะการจัดทำระบบฐานข้อมูลอิเล็กทรอนิกส์สำหรับการจัดเก็บเอกสารการลงนามดิจิทัลและการส่งต่อเอกสารระหว่างหน่วยงานกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมจึงได้มีการจัดอบรมเชิงปฏิบัติการแนะนำการใช้งานระบบ e-Office ภายใต้งานบริการคลาวด์กลางภาครัฐหรือ จี ดี ซี ซี ให้กับหน่วยงานที่มีความพร้อมในการใช้งานนะในจังหวัดนครราชสีมานะครับเพื่อให้ผู้ใช้งานสามารถใช้งานระบบต่างๆภายใต้ e-Office ได้อย่างเต็มศักยภาพซึ่งประโยชน์ที่คาดว่านะครับนะที่คาดว่าองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเนี่ยแล้วก็หน่วยงานราชการในจังหวัดอื่นๆนะครับนะเพื่อนำไปขยายผลในการให้คำแนะนำและการจัดสรรจำนวนการใช้งานระบบได้อย่างเหมาะสมต่อไปทางด้านนางคณิษฐาวรรณภักดีสถิติจังหวัดนครราชสีมาก็บอกว่าโครงการอบรมเชิงปฏิบัติการแนะนำการใช้งานระบบ e-Office ภายใต้นะงานบริการคลาวด์กลางภาครัฐหรือ จี ดี ซี ซี ให้กับหน่วยงาน ที่มีความพร้อมในการใช้งานในจังหวัดนครราชสีมาจัดขึ้นเพื่อเสริมสร้างความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับประโยชน์และการใช้งานระบบ e-Office ให้กับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับแล้วก็หน่วยงานที่มีความพร้อมในเอ่อพร้อมใช้งานนะในจังหวัดนครราชสีมาซึ่งจะนำมาใช้นะครับเป็นแนวทางสำหรับสถิติจังหวัดต่างๆในการ ให้คำแนะนำในการใช้ระบบ e-Office ให้แก่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นและหน่วยงานราชการในจังหวัดอื่นๆเพื่อนำไปขยายผลในการให้คำแนะนำและการจัดสรรจำนวนการใช้งานระบบได้อย่างเหมาะสมต่อไปนั่นเองนะครับอ่ะก็ถือได้ว่านะเป็นอีกหนึ่งก้าวสำคัญนะครับของจังหวัดนครราชสีมานะครับนะที่ได้ร่วมมือกับทางกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมนะครับนะจัดอบรมการใช้งานระบบ e-Office ภายใต้นะงานภายใต้ จี ดี ซี ซี เนี่ยแหละนะครับให้กับหน่วยงานที่มีความพร้อมในการใช้งานในจังหวัดนครราชสีมาก็ต้องว่าเดี๋ยวนี้นะอย่างที่ ได้บอกกันไปหลายต่อหลายตอนนะครับว่านะหลายหน่วยงานนะครับให้ความสำคัญอย่างมากนะครับโดยเฉพาะองค์กรภาครัฐหลายต่อหลายหน่วยงานเลยที่นะเริ่มให้ความสำคัญในเรื่องราวของเทคโนโลยีนะความทันสมัยความฉับไวนะครับความเป็น เอ ไอ นะเดี๋ยวนี้ให้ความสำคัญอย่างยิ่งเลยนะครับเพื่อเพิ่มเพื่อที่จะเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานของหน่วยงานองค์กรภาครัฐนะครับซึ่งตรงนี้เห็นด้วยอย่างยิ่งเลยนะครับนะและที่สำคัญเลยควรจะมีทุกหน่วยงานเลยก็จะเป็นเรื่องที่ดีที่สุดนั่นเองเพื่อที่จะเอ่อทำให้พนักงานนะครับองค์กรของรัฐเนี่ยได้เข้าถึงเทคโนโลยีนะครับที่นะหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้จัดสรรได้จัดเอาไว้ให้สำหรับหน่วยงานนะครับที่ต้องการที่จะใช้ระบบเทคโนโลยีจริงๆต้องเป็นทุกหน่วยงานเนี่ยแหละนะครับคาดหวังไว้อย่างยิ่งเลยนะอ่ะนี่คือเรื่องราวของวิทย์ทั่วไทยครับคุณผู้ฟังช่วงหน้าวิทย์สถานโลกครับเรื่องราวของดินจากแก้วรีไซเคิลครับนวัตกรรมวัสดุปลูกพืชมิติใหม่เพื่อการเกษตรแบบยั่งยืนเรื่องราวนี้น่าสนใจแค่ไหนมาฟังต่อกับวิทย์สถานโลกกันครับ ช่วงวิทย์สถานโลก วิทย์สถานโลกครับในรายการวิทย์ดีเด็ดครับพบกันเป็นประจำอัปเดตกันสัปดาห์ละสองตอนทุกวันพุธและพฤหัสบดีทาง YouTube ของ RMUTP Live วิทย์สถานโลกครับเรื่องราวของนักวิจัยสหรัฐอเมริกาครับพัฒนาวัสดุปลูกพืชแบบใหม่โดยใช้เศษแก้วรีไซเคิลแบบบดละเอียดมาใช้ในการปลูกพืชเพื่อช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการเพาะปลูกซึ่งให้ผลลัพธ์ได้ดีไม่ต่างจากการใช้ดินปลูกพืชโดยทั่วไปโอ้นะเยี่ยมยอดเลยมาดูมาติดตามฟังกันตรงนี้นะครับในยุคที่ประชากรโลกเติบโตอย่างรวดเร็วการค้นหาวิธีการเกษตรที่มีความยั่งยืนและเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมกลายเป็นเรื่องจำเป็นหนึ่งในนวัตกรรมที่กำลังได้รับความสนใจก็คือการใช้แก้วรีไซเคิลแทนดินในกระบวนการปลูกพืชการทดลองล่าสุดจากมหาวิทยาลัยแห่งรัฐโอเรกอนนะครับในประเทศสหรัฐอเมริกาพบว่าแก้วที่ถูกบดละเอียดสามารถใช้เป็นวัสดุปลูกพืชที่มีประสิทธิภาพช่วยให้พืชเจริญเติบโตได้ดีไม่แพ้การปลูกในดินทั่วไปนวัตกรรมนี้ช่วยเพิ่มความยั่งยืนและลดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมอย่างมีนัยสำคัญแนวคิดในการใช้แก้วรีไซเคิลเป็นวัสดุปลูกพืชเริ่มต้นจากความต้องการลดปริมาณขยะที่เกิดจากแก้วและเพิ่มประสิทธิภาพในการใช้ทรัพยากรธรรมชาติงานวิจัยได้เผยให้เห็นว่าแก้วรีไซเคิลที่ถูกบดละเอียดสามารถใช้ทดแทนดินได้อย่างมีประสิทธิภาพการทดลองนี้แสดงให้เห็นว่าแก้วรีไซเคิลมีความสามารถในการเก็บกักน้ำและปล่อยแร่ธาตุให้กับพืชอย่างช้าๆซึ่งเป็นปัจจัยสำคัญในการเจริญเติบโตของพืชงานวิจัยนี้ได้ถูกตีพิมพ์ในเว็บไซต์ของสมาคมเคมีอเมริกันนะครับโดย นะได้บอกว่านักวิจัยได้ทดลองใช้แก้วรีไซเคิลในการปลูกพืชที่เป็นส่วนประกอบหลักของอาหารประเภทซัลซ่านะอย่างมะเขือเทศและก็พริกนะครับผลลัพธ์จากการทดลองแสดงให้เห็นว่าพืชเหล่านี้เจริญเติบโตได้ดีในวัสดุที่ทำจากแก้วรีไซเคิลและยังสามารถลดการใช้สารเคมีในการป้องกันโรคและแมลงได้อีกด้วยการทดลองนี้ยังชี้ให้เห็นว่าแก้วรีไซเคิลสามารถนำไปใช้กับพืชหลากหลายชนิดนะครับซึ่งช่วยส่งเสริมการเกษตรที่ยั่งยืนในระยะยาวและสามารถต่อยอดใช้งานได้มากขึ้นในอนาคตนวัตกรรมการใช้แก้วรีไซเคิลทดแทนดินยังเป็นการเพิ่มโอกาสให้กับการพัฒนาเทคโนโลยีและนวัตกรรมในวงการเกษตรนักวิจัยจากทั่วโลกทำงานอย่างต่อเนื่องเพื่อเอ่อเพื่อปรับปรุงเทคนิคการใช้แก้วรีไซเคิลในการปลูกพืชเพื่อตอบสนองความต้องการของการเกษตรในยุคที่ประชากรโลกยังคงเติบโตอย่างต่อเนื่องการใช้แก้วรีไซเคิลจึงเป็นการช่วยลดการพึ่งพาทรัพยากรธรรมชาติที่มีอยู่จำกัดและเป็นทางเลือกที่ยั่งยืนในการปลูกพืชสำหรับอนาคตนะครับการใช้แก้วรีไซเคิลทดแทนดินในกระบวนการปลูกพืชเป็นนวัตกรรมที่ช่วยเปลี่ยนแปลงวิธีการเกษตรในอนาคตไม่เพียงแต่ช่วยลดปริมาณขยะและประหยัดทรัพยากรธรรมชาติแต่ยังเพิ่มประสิทธิภาพในการปลูกพืชและทำให้การเกษตรมีความยั่งยืนมากขึ้นนะครับผลการทดลองและการวิจัยชี้ให้เห็นว่าแนวคิดนี้สามารถนำไปปรับใช้ได้ในวงกว้างและมีโอกาสที่จะเป็นทางออกสำคัญในการแก้ไขปัญหาทางเกษตรในได้ในอนาคตอีกด้วยนะครับผมว่าไอเดียนี้น่าสนใจนะคุณผู้ฟังเอาดินนะครับจากแก้วรีไซเคิลเนี่ยนะเอามาปลูกพืชนะครับเพื่อการเกษตรนะซึ่งถือว่าจริงๆแล้วเนี่ยอย่างไทยเรา นะครับไทยเราหลายพื้นที่ก็เป็นพื้นที่ทางเกษตรกรรมนะถ้าไอเดียของนะครับเอาดินที่ทำมาจากแก้วรีไซเคิลนะแล้วลองมาปลูกเนี่ยนะรับรองว่า ไม่แน่นะครับอาจจะได้ผลดีเนี่ยอย่างที่เขาบอกเลยนะสรรพคุณก็ว่าดีพอๆกับนะครับดีเนี่ยไม่ต่างกันนะครับดีพอๆกันเลยกับการใช้ดินปลูกพืชโดยทั่วไปนะผมว่า ถ้าไทยเรานะครับนะนำแก้วนะรีไซที่มาจากแก้วรีไซเคิลเนี่ยแล้วมาถมเป็นดินเนี่ยผมว่าไอเดียนี้น่าสนใจนะคุณผู้ฟังนะใครที่นะน่าหน้าที่จะลองไปทำดูนะถ้าลองแล้วเกิดมีเกิดผลอะไรขึ้นมาบ้างเนี่ยนะฮะก็นะครับลองนะครับแชร์กันเข้ามาได้เลยนะครับแต่ว่าในอนาคตข้างหน้าถ้า ได้ผลจริงๆเนี่ยผมบอกเลยเลยว่านะหลายต่อหลายประเทศก็มีการใช้ได้มีการใช้ไอเดียนี้กันอย่างแน่นอนเลยทีเดียวนะครับอ่ะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งนวัตกรรมในการปลูกพืชแบบใหม่ๆนั่นเองนะแบบใหม่แบบสับกันเลยทีเดียวนะมาถึงท้ายรายการในช่วงนี้นะครับคุณผู้ฟังถ้าอยากจะฟังรายการอยากจะติดตามชมรายการต่างๆของทาง YouTube RMUTP Live แบบนี้ไม่ยากครับมาที่ YouTube ของ RMUTP Live แล้วก็ เลือกคลิปที่อยากจะรับชมรับฟังเนี่ยแหละ รายการไหนตอนไหนเลือกเลยตามใจชอบ ตามสะดวกของคุณผู้ฟัง แล้วคลิกเข้าไปติดตามรับชมรับฟังกันได้ ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนก็ติดตามกันได้เลยกับทาง YouTube RMUTP Live แห่งนี้ และถ้าไม่อยากพลาดรายการโปรดรายการเด็ดๆนะครับ ก็อย่าลืมเลยนะเข้ามาที่ YouTube RMUTP Live แล้วอย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาด รายการโปรดรายการเด็ดๆของทาง RMUTP Live แห่งนี้ครับ หมดเวลาแล้วครับกับวิทย์ดีเด็ดครับ เจอกันได้ใหม่ในตอนหน้าเป็นประจำอัปเดตกันสัปดาห์ละ สอง ตอนทุกวันพุธ และประสดิบันทาง YouTube ของ RMUTP Live เจอกันได้ใหม่ครับในตอนหน้าสำหรับวันนี้ผมกระจรศักดิ์บำรุงสินมั่นผู้ดำเนินรายการสวัสดีครับ วิทย์ดีเด็ด